นะครับที่ใช้อยู่นี่ก็
ฟินกับช็อกโกแลตเติมเคลือบน้ำกรอบพร้อมชิปอัลมอนด์
แค่ใบเดียวนะนี่ ใบที่สองนะครับชุดที่สองแค่ชุดเดียว
แมกนัม ฟินให้สุด รวมทุกความอร่อยไว้ในแท่งเดียว
ที่เหลือ 3ใบยังไม่ได้ต่อนี่แค่ใบเดียวชุดเดียวเองนะครับ ก็คือจะเป็นชุดที่สอง คอลัมน์นะครับเสียงกลางไปแล้ว6ดอก แล้วก็ซับ15ดอกเดียว คือที่ใช้อยู่เป็นชุดที่สองนะครับ แล้วก็ ตัวจีบของเรานั้นมีบลูทูธในตัวนะครับ สามารถบลูทูธได้นะครับ แล้วก็สามารถต่อลิงก์ นะครับได้กันทั้งหมดเลยนะฮะพอดี สินค้ามาถึงเราก็รีบเอามาส่งเลยนะครับทางโรงเรียนราชวินิตนั้นเขารีบใช้อยู่นะจ๊ะ อันนี้แค่ทดลองเสียงคร่าวๆนะครับ แต่โรงเรียนชอบเลยแหละโรงเรียนบอกโอ้โหเสียงชัดเลย นี่ขนาดแค่ใบชุดเดียวนะครับ คอลัมน์1ใบแล้วก็ sub bass 1ใบ แล้วก็ไม่ได้ผ่าน mix ไม่ได้ผ่านอะไรเลยโทรศัพท์ นะครับโทรศัพท์เครื่องเดียว เข้าคอลัมน์1ชุดนะครับก็คือเข้าที่ sub เลยเพราะที่ sub เป็น active อยู่แล้วนะครับสามารถต่อ บลูทูธปุ๊บก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้เลยนี่ เจ้าโผใหญ่ของเรานะครับไม่เคยทิ้งร้านลุงโลดเลยนะครับ
เจ้าหัวใหญ่เจ้าหัวใหญ่
ขอบคุณจริงๆนะครับอาจารย์สิริ
ขอบคุณครับผม
อาจารย์นี่แค่ชุดเดียวเนาะที่เราฟังกันอยู่
อันนี้คู่เดียวครับคู่เดียว
คู่เดียวก็คือกลาง1ใบเบส 1ใบ
กลางหนึ่งใบเบสหนึ่งใบแค่นั้น
แต่เสียงที่ได้ออกมาทุกคนคิดว่าเราเปิด4ใบกันทั้งหมดเลยนะ
เสียงดีดี
คิดว่าเราเปิดหมดเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ชุดเดียว
ใช่ชุดเดียวครับชุดเดียว
กลาง1 เบส1
ใช่ครับ
โอเคไหมอาจารย์ชอบนะ
ครับโอเคเลยพี่ชอบดีเลยใช้งานน่าจะสะดวกน่าจะคุ้มกับเด็กๆที่เขาใช้งานด้วยครับ
ที่เหลืออาจารย์ลองหาวิธีลิงก์เอาอะไรเอานะครับ
ได้ได้แล้วเดี๋ยวจะส่งข่าวอีกทีหนึ่ง
ได้ครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกรอบนึงอาจารย์ไปฟังไกลๆเสียงลอยไปไหม
ลอย
ลอยอยู่นะ
ส่งไกลเลยใช่
ส่งไกลเลยนะ
ได้อยู่ได้
โอเคเดี๋ยวมีโอกาสอาจารย์เอาออกพื้นที่แล้วผมขอมาถ่ายทำอีกทีนึงนะ
เดี๋ยวขอคลิปเอาคลิปให้ ได้
โอเคครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ